คุณเคยเห็นใครที่นอนท่ามกลางสายฝนเพื่อฝึกพลังจิตไหมครับ เพราะมีชายคนหนึ่งมีพลังจิต เขาฝึกวิชาท่ามกลางสายฝน ชายวัยกว่า หกสิบ ปีคนนี้ นอนตากฝน ฝึกกาย ฝึกใจ จนกลายเป็นเหล็กมนุษย์ เขาใช้ร่างกายพิสูจน์พลังจิต ใช้หัวใจพิสูจน์ชีวิต และใช้ความเจ็บปวดเป็นบทเรียนในการยืนหยัด แต่ใครจะเชื่อว่าเบื้องหลังชายที่ยิ้มได้กลางกองไฟ เดินเท้าเปล่าบนคมแก้ว ให้รถทับตัวโดยไม่สะทกสะท้าน คืออดีตคนที่เคยติดเฮโรอีนหนักจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ติดยา เขาเรียกเฮโรอีนใช่ไหมครับก็ไปสำนักสงฆ์ถ้ำกระบอกก็ไปเริ่มฝึกวิชาตากฝนที่นั่นครับคือรักษาตัวหายแล้วครับ
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่าเราติดยา
ทราบครับ ท่านเป็นคน ให้ค่ารถส่งผมมาที่ถ้ำกระบอกกับแม่ครับก็ก็คอยดูแลกันอยู่ครับแม่
อะไรคือจุดเปลี่ยนให้กลับมาได้คะ
เมื่อเห็นแล้วรู้รสชาติของความเมาแล้วก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรครับก็คิดตรงนั้นแล้วก็พ่อแม่ก็มอง
อ๋อก็คือคิดเอง
นั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้นเราจะทนดูได้ยังไงในเมื่อเราเป็นมนุษย์ครับ
ดีจังค่ะ
ครับโอ้กลับมาสุดเลย
ขอบคุณมากครับ
ซูเปอร์สปอยเรื่องเล่าคนอัจฉริยะ วันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับชายผู้ไม่ธรรมดา ชายที่เปลี่ยนสายฝนให้กลายเป็นสนามฝึกใจ และเปลี่ยนชีวิตที่เคยพัง ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจระดับตำนาน นี่คือเรื่องจริงของคุณฟ้าฝนเหล็ก หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าลุงฝน ลุงฝนอายุ หกสิบเอ็ด ปี อาชีพของเขาไม่ใช่หมอ ไม่ใช่นักมายากล แต่เป็นศิลปินโชว์แปลกพิสดาร ที่ทำให้คนดูต้องร้องโอ้โหทุกครั้งที่ขึ้นเวที แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ชีวิตของลุงฝนเต็มไปด้วยรอยแผลทั้งร่างกายและใจ เขาเริ่มเสพเฮโรอีนตั้งแต่อายุ สิบเก้า ชีวิตตอนนั้นแทบจะไม่มีทางออก จนวันหนึ่งพ่อแม่รู้ และน้ำตาของพ่อแม่คือน้ำฝนที่ดับไฟในใจเขา พ่อกับแม่ไม่ดุด่า แต่พาไปที่สำนักสงฆ์ถ้ำกระบอก และที่นั่นเองคือจุดที่เขาเริ่มฝึกวิชากลางสายฝน เขาฝึกนอนตากฝนเพื่อสู้กับความหนาว ฝึกจิตให้แข็งจนร่างกายไม่สั่น และวันหนึ่งฝนหยุดตก แต่ใจของลุงฝนกลับสดชื่นอีกครั้ง นั่นคือวันที่ชื่อฟ้าฝนเหล็กถือกำเนิดขึ้น หลังจากนั้นชายคนนี้เปลี่ยนจากคนที่เคยติดยา เขาผันมากลายเป็นนักแสดงพิสดารแบบเต็มตัว โชว์ของเขาคือสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ แต่ลุงฝนทำได้ ใช้มือเปล่าดับไฟร้อน ศีรษะโหม่งก้อนอิฐให้แตก เดินเท้าเปล่าบนคมแก้ว และโชว์อีกมากมายที่ทำให้ใครหลายคนอึ้งกันเลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้เขาแสดงมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ปี และออกทีวีกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ทั้งในไทยและต่างประเทศ ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่ง รู้จักลุงฝนหมด แต่แม้จะเคยดัง วันนี้ลุงฝนกลับต้องต่อสู้กับอีกสิ่งหนึ่ง คือวัยและเวลา ไม่มีคนจ้าง ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ ลุงฝนยังคงโชว์ไปตามที่ต่างๆแบบไม่คิดเงิน ใครพอใจก็ให้ทิปบ้าง และวัดคือที่ที่คอยยื่นมือช่วยเขามาตลอด สิ่งเดียวที่เขาฝัน ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่เงินทอง แต่คือมอเตอร์ไซค์คันใหม่ เพื่อใช้รับส่งพระและช่วยคนที่ไม่มีค่ารถ และวันนี้ซุปเปอร์สปอยจะมาท้าพิสูจน์พลังของชายผู้นี้อีกครั้ง
นี่คือความสามารถพิเศษนะครับฝึกฝนมา สี่สิบ ปีนะครับ พลังฝ่ามือเปิดขวดเชิญครับ
ท่านจะลองดูก่อนไหมครับ
เอ่ออะไร
จะลองทำดูบ้างไหมครับ
เอ่อทำยังไงนะครับทำไงนะครับ จับปุ๊บแล้ว
ตบลงไปครับ
อ๋อโอเค
อย่าเถอะคุณซุป
เพื่อ
ปุ๊บ
มีพลังเหมือนกันครับ มนุษย์มีพลังเหมือนกันแต่
เราเชื่อว่าเรามี
ให้เชื่อก่อน
ใจเราเป็นใหญ่
ใจเราใหญ่
ใจเราใหญ่
ใจเราใหญ่เราเชื่อเรามีเราเชื่อเรามีทีมงานครับขอที่เปิดขวดครับ
เห็นภาพเลยเห็นภาพ
เจ็บครับนี่ผมตบเบาๆผมเจ็บผมเจ็บครับ
เป็นความรู้ว่ามนุษย์เรา สามารถเรียกพลังมาไว้ที่มือได้
เรียกยังไงคะ
ลงครับ เอ่อคุณลุงครับตอนที่
อ้าว
เออไอ้เนี่ยคืออะไรฮะ
ทำเสียงเติมอารมณ์ให้มีความสุขในรูปแบบการรับชม
ทำให้ฟังอีกทีได้ไหมฮะ
เหมือนเดิมไหมคะถ้าทำอีกจะเสียงพูดเหมือนเดิมไหมคะ
นะครับ น่าจะได้ครับ
เดี๋ยวผมจะได้จดไว้
อ่า
โอ้ยตอนนั้นคุณลุงมีหลายภาษาเฮ้ยจะภาษายิบซ่าอะไรแถวๆ
ยาวกว่านี้
ใช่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 มีคำนี้ยิบเลย
นี้ค่ะ
ใช่
โชว์ต่อไปเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นการซัดอาวุธลับครับ
ซัดอาวุธลับ ทีมงานครับอุปกรณ์ชุดต่อมามาได้เลยครับ ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
ในมือของคุณลุงฝนตอนนี้มีตะเกียบในมือห้าอันครับ
ครับ
เป้าหมายเราคือ ชาวต่างชาติที่อยู่บนแท่นไม้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรฮะ
ฝรั่ง
ดูสิ เขาเขาแย่งอาชีพผม
ครับ
นี่นี่ก็โชว์คนแปลกเหมือนกัน
ครับผม
ครับ ขอขอโทษไม่ได้ปรึกษาก่อน
โอเคฮะ
มันมาแวบๆลองเล่นดู
อ๋อเอาลองดูลองดู
ครับครับลุงฝนครับต้องปาให้ติดฝรั่งนะครับ ความยากคือค่อนข้างเล็กและผิวค่อนข้างมัน ต้องจังหวะตรงไม่งั้นมันฉลับไม่ติดพร้อมนะครับ
ครับ
พวกเราจะช่วยครับอ้าวเสียงปรบมือให้ลุงฝนหน่อยครับ เชิญครับลุงฝนครับ โอกาสห้าครั้ง โอกาสครั้งที่หนึ่ง เชิญครับ อุ้ยโอ้เก่งให้กลับได้ด้วยเมื่อกี้ทำไงอ่ะ ลุงเมื่อกี้มันกลับเองเหรอฮะ
น่าจะฟลุกครับ
อันอันนี้ตั้งใจ
เปล่าครับน่าจะฟลุกครับ
เออท่านกรรมการครับงั้นผมขอครั้งแรกยังไม่นับนะครับ
เออ
ยังเหลือโอกาสเท่าเดิมห้าครั้งครับเออลุงทำได้ไงอ่ะ
เออ ไม่เอาอย่าสงสัยเยอะสิ
อ๋อ ครับครับ พร้อมนะครับ พร้อมไปครับ อุ้ย เอาแล้วปักหนึ่งครับ ปักหนึ่งครับ
โอ้โห
หนึ่งดอก ด่านต่อไปภารกิจสุดท้ายครับ
ครับ
ฝึกสมาธิขั้นสูงครับเป็นการย่างก้าวไปบน สิ่งที่เรียกว่าไม่แข็งแรงมั่นคงเลย จะเป็นยังไงทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ ทางคณะกรรมการครับและนี่คือภารกิจสุดท้ายครับ
ครับ
การทรงตัวบนขวดและก้าวย่างไปข้างหน้า
โอ้
โจทย์นี้ ขอให้ลุงฝน ยืนบนขวดนะครับก้าวไปเรื่อยๆเนี่ยให้ได้สิบเก้าขวดล้มไม่เป็นไรแต่ลุงต้องอยู่บนขวดตลอดเวลาครบสิบเก้าถือว่าทำภารกิจสำเร็จ
โอ้โห
คือ ความยากก็คือว่าพื้นของเราเนี่ยพื้น stage เนี่ยมันไม่ได้สม่ำเสมอมากนักแล้วก็ตัวขวดเป็นขวดเปล่าไม่มีน้ำหนักแล้วก็ลุงต้องกะจังหวะทรงตัวอย่างดีแล้วทุกท่านครับดูรองเท้าที่ใส่ รองเท้าหนัง
เอาไม่ถอดเหรอ
ไม่ถอดครับ
ไม่ถอดเหรอ
ไม่ถอดครับ
ผมกำลังนึกภาพว่าจะใช้นิ้วเท้าเนี่ยคีบลงไปได้
ไม่ใช่ครับและรองเท้าคุณลุงหันข้างนะครับ เป็นลักษณะรองเท้าที่มีส้นรองเท้าด้วยคือตัวเขาเองก็เชิดหลังให้สูงขึ้นนะครับ เป็นโจทย์ที่ต้องรักษาสมดุลใช้สมาธิอย่างเต็มที่ เดินเบาบนปากขวดครับ
ครับ
ผมช่วยถือไมค์ให้ครับประจำที่เลยครับ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย สองเก้าแล้วครับนี่สองเก้าแล้วครับหนึ่งสองแล้วครับ
โอ้โหส้นส้น
สาม
เยี่ยมครับ
ห้า หก ขวดลงไม่เป็นไรนะครับ เจ็ด
สวยสวยแล้ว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 
ช้าๆได้ครับลุงครับ
ช้า
แปดอีกสองเก้าครับ ขวดไม่พอต้องเติมขวดนะครับ
อ่า
เก้าอีกเก้าเดียวนะครับ เก้าสุดท้ายนะครับเก้าที่สิบครับคุณลุงจะยังไงดีครับมันเหลือขวดใบเดียวครับ เพียงแค่เก้าได้นะครับ สำเร็จครับ
จากอดีตคนติดยา กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น และนี่คือเรื่องราวของลุงฝน ฟ้าฝนเหล็ก เรื่องจริงที่ยิ่งกว่าในหนัง แรงบันดาลใจที่เกิดจากร่างกายและหัวใจของคนธรรมดา ความสนุกยังไม่หมดเพียงแค่นี้ สามารถรับชมเรื่องราวสุดประทับใจของลุงฝน เทพพลังลมปราณ แบบเต็มๆได้ในคลิปนี้เลยครับ แล้วครั้งหน้าซูเปอร์สปอยเรื่องเล่าคนอัจฉริยะ จะพาไปรู้จักกับคนเก่งคนไหนอีก ห้ามพลาดนะครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ